เตรียมนะครับ 21 มีนาคมนี้ อีกหนึ่งปรากฏการณ์ระดับโลกจะเกิดขึ้น จะมีผลต่อชีวิตคุณอย่างไร มาเรียนรู้เพื่อรับมือกันครับ
สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอ็นเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับ นี่คือสถานีรักโลก 360 องศา กับผม แซ็ก ธนินวัฒน์ พัฒนวีรคุณ 21 มีนาคมนี้จะมีอีกหนึ่งปรากฏการณ์ระดับโลกเกิดขึ้น แน่นอนมีผลต่อชีวิตประจำวันของคุณผู้ชมด้วย เพราะการเอียงของแกนโลกในขณะโคจรรอบดวงอาทิตย์ทำให้ 21 มีนาคมของทุกปี แกนโลกจะกลับมาตั้งตรง ตรงกลางหรือบริเวณศูนย์สูตรจะรับแสงตั้งฉากจากดวงอาทิตย์เต็มๆทำให้ประเทศในเขตอบอุ่นทางซีกโลกเหนือจะเปลี่ยนเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิประเทศทางซีกโลกใต้จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงสำหรับคนไทยและคนอื่นๆบนโลกจะได้สัมผัสกับการมีช่วงเวลากลางวันและกลางคืนที่เท่ากัน พอหลัง 21 มีนาคมโลกจะค่อยๆเอียงแกนทางซีกโลกเหนือเข้าหาดวงอาทิตย์ไทยเราซึ่งอยู่ทางซีกโลกเหนือด้วยจากนี้จึงรับความร้อนจากดวงอาทิตย์มากขึ้นทุกวันและนี่คือสิ่งที่ผมจะเตือนคุณผู้ชมเตรียมเข้าสู่โหมดเจอร้อนสุดของฤดูร้อนตั้งแต่ 21 มีนาคมนี้เป็นต้นไปแบบนี้ก็ชัดเจนอากาศร้อนจัดระดับ 40-43 องศาที่เตือนมาตลอดจะเกิดขึ้นไม่ยากยิ่งเข้าเดือนเมษายนโลกจะเอียงให้แสงอาทิตย์ตั้งฉากตอนเที่ยงวันมาอยู่ในประเทศไทยด้วยอันตรายจากความร้อนตอนกลางวันจึงรออยู่แบบที่คุณผู้ชมไม่ควรมองข้าม แต่อย่าเพิ่งแผ่วนะครับเพราะว่าฤดูร้อนปีนี้คาดว่าจะร้อนต่ำกว่าค่าปกติแถมยังมีฝนมากกว่าปกติ 10-20% ด้วยจึงพอเป็นตัวช่วยลดความร้อนแรงให้กับคุณผู้ชมหลังวันที่ 21 มีนาคมได้นี่คือสัญญาณความเปลี่ยนแปลงของโลกและมีผลกับลักษณะอากาศที่ผมส่งถึงคุณจากสถานีรักโลก360องศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว